เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมา สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเชลรอซีซั่นที่สิบเอ็ดกันนั่นเองนะคุณผู้ชมก็หลังจากครั้งที่แล้วนะที่เราได้ทำการบุกทะเลบุกป่าฝ่าดงก็ไม่ขนาดนั้นนะเราก็ได้ทำการ มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนะเราไปถึงว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอุปกรณ์กันนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าเอ่อ โกดฮอนี้ช่างมันเถอะเนาะเออเราไม่สนใจมันแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่เลย นี่ Smithing Table เอ่อ Template เนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจเพราะว่าใช้ในการเอ่อทำชุดเกราะของเราให้มันดีงามพระรามแปดขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการ diamond ก่อนนะฮะคือเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะขาดอย่างเดียวก็คือ diamond นะฮะว่าแต่ diamond มันอยู่ที่ไหนเลยนี้ เราไม่โอ้โห diamond นะอยู่ที่ไหนนะมีเป็นกองขนาดนี้คุณผู้ชม เขายังไม่เห็นอีกนะฮะโอ้โหเขาคนนี้นี่เล่น Minecraft มาได้อย่างไรนี่คือวิธีการปั๊ม เอ่อ template นะฮะเพราะว่าเอางี้ก่อนเรามาทำความเข้าใจไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่า template เนี่ยนะฮะมันคือเป็นสิ่งที่ เอาไว้อัปเกรดชุดเกราะอ่าอัปเกรดชุดเกราะยังไงต่อนะฮะเรายังไงต่อหรอ เออ นี่เลยนะฮะเวลาอัปเกรดชุดเกราะเนี่ยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่า ใช้ครั้งหนึ่งแล้วหมด อ่าพูดแล้วงงใช่ไหมเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรียบเรียงคำพูดแป๊บนึง เรียบเรียงคำพูดก่อนนะ อ่าส่วนไอ้พวกนี้เก็บไปก่อนเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราไปหาเอ่ม มันมืดแล้วอะ คืออ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะไอ้เจ้าสิ่งนี้ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะฮะไอ้เจ้า Smithing Template ตัวนี้เนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นการอัปเกรดชุดเกราะของเราให้มันดีขึ้นแต่ดีขึ้นในทางไหนนี่ไม่ทราบนะฮะนี่คือพยายามอ่านวิกิมาอ่านแบบใดอ่านแบบคร่าวๆ <laughs> นะดังนั้นแล้วนะฮะข้อมูลอาจจะแบบไม่ได้ครบอะไรขนาดนั้นนะดังนั้นแล้วคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลที่มันครบๆไปหาอ่านเอาเพิ่มเติมได้แต่เท่าที่รู้มาคร่าวๆนะก็คือทำชุดเกราะของเรามันดีขึ้นรวมไปถึงว่าเนี่ยชุดเกราะของเรามันเป็นสี netherite มันไม่สวยใช่ไหมเราสามารถย้อมสีได้ด้วยนะเพียงแค่ใส่เจ้าอุปกรณ์การอัปเกรดนี้เข้าไปรวมไปถึงใส่พวกแร่ต่างๆนะฮะซึ่งแร่เนี่ยได้หลายแร่มากเลยดังที่เห็นอยู่คุณผู้ชมนะตามนี้เลยทั้ง amethyst ก็จะได้เป็นสีม่วงนะชุดเกราะของเราจะเป็นสีม่วงเนาะถ้าเป็น redstone ชุดเกราะของเราก็เป็นสีแดงแล้ว lapis lazuli ก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ iron ก็จะเป็นสีขาวเนี่ยนะฮะ ทองก็จะเป็นสีทองอย่างนี้เนาะควอสก็จะเป็นสีออกคอร์สควอสหน่อยอันนี้ก็จะดูเก๋ไปอีกแบบนึงนะฮะแต่ก็ด้วยความที่เราก็อยากดูหรูดูแพงนะฮะดังนั้นเราก็เคลือบด้วย diamond เลยแล้วกันนะฮะนี่เป็นไงล่ะอ่าก็มีการอัปเกรดชุดเกราะก็จะดีขึ้นหรือเปล่า ฮะ เหมือนเดิมนะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะ อัปเกรดไปเถอะนะฮะ เพราะว่ารวยเนาะ <laughs> โอ้ย กล้าพูดมากนะฮะ แต่ก็ต้อง ต้องใช้คำนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าแบบ เออ เราตีไปเยอะขนาดนี้ แล้วอยู่ดีเราเกิดไม่ถูกใจขึ้นมาทำอย่างไรนะฮะ ก็ไม่เป็นไร อนาคตเราสามารถที่จะอัปเกรดทับได้ สมมติว่าเราไปเจอไอ้เจ้าเกียร์อันอื่นนะฮะ ไม่ใช่เกียร์กระปุก เกียร์ออโต้อะไรพวกนั้นนะฮะ ไปเจอไอ้ ไอ้ armor trim ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ไปเจออันอื่นเนี่ย เราก็สามารถนำมาใช้ในการอัปเกรดทับตัวนี้ไปได้เลยนะฮะ สมมุติว่าเราไปเจอ อ่า แบบสมมุตินะ ไปเจอของ Netherite อย่างเงี้ย แล้วอยากจะแบบผสมสีชุดเกราะใหม่เป็นสีแดงอย่างเงี้ย เราสามารถนำชุดเกราะตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็อัปเกรดแบบเมื่อกี้ได้เลยนะ แล้วไอ้ ไอ้ผลสีฟ้านี้ไม่แน่ใจว่าจะหายหรือไม่ แต่คิดว่าน่าจะหายนะฮะ แล้วก็กลายเป็นของใหม่ไปเลยนั่นเองนะฮะ แล้วคุณผู้ชมก็ไม่ต้องเครียดนะฮะว่าแบบ โอ๊ย จะ จะตีแล้วมันจะตีได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตหรือเปล่า ดังนั้นแล้วการจะตีทีก็คือต้องแบบคัดกรองก่อนที่จะตีต้องแบบคัดกรองให้ชัดเจนนะฮะ ต้องจะไม่เสียใจภายหลังอะไรเงี้ย ไม่ ไม่จะเป็นขนาดนั้นนะ เพราะเราสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลานั่นเองนะฮะ ดังนั้นเราก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงใจปล้ำนะฮะ ทำทั้งตัวแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม และที่เราเตรียมมาอีกหนึ่งอันนี้ก็คือเพื่อที่จะใช้สำหรับกางเกงนะ แต่ก็ลืมไปนะฮะว่าเราไม่มีกางเกง เลิศสแมนแตนมาก อ่ะ แล้ว Heart of the Sea นะฮะ ใช้ทำอะไรได้บ้าง Heart of the Sea เนี่ยนะฮะ ก็ ทำสิ่งที่เรียกว่า Conduit ได้นะอันนี้เลยนะฮะ Conduit เนี่ยนะฮะ ต้องใช้ Nautilus Shell นะฮะ ก็คือพวกหอยอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ก็ เอ่อ ตัวของ อ่า Conduit เนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เวลาที่เราอยู่ในน้ำเนี่ยนะ อย่างเช่นบริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะ เวลาเราอยู่ในน้ำปุ๊บเนี่ย คือชีวิตของเราจะสะดวกสบายไก่กองมากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคือมันจะได้เอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำ คือถ้าเราอยู่ในน้ำปุ๊บเนี่ย เราทั้งหายใจได้ทั้งมันช่วยคอยกำจัดราวให้อะไรอย่างเงี้ย คือเรียกว่าค่อนข้างสะดวกต่อการที่เราจะทำอะไรใต้น้ำเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นแล้วภารกิจอะไรต่างๆของเราในอนาคตที่อยากจะทำใต้น้ำก็อย่าลืมใช้น้อง Heart of the Sea นั่นเองนะคุณผู้ชม แต่ด้วยความที่จังหวะนี้นะฮะเรายังไม่มีภารกิจที่ต้องใช้น้องนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่รอบบ้านของเราก็คือไม่มีทะเลให้ใช้นะฮะ ดังนั้นเราก็เก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ ทีนี้ สำหรับวันนี้ทำอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปบุก ใต้ดินกันนะคุณผู้ชม อ่า เราอยากจะไปหา Ancient City นะฮะ อ่า เออ ก็ ก็อยากไปลองของใหม่บ้างนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ทำไมมาดูน่าเกลียดจังเลยเนาะ <laughs> ดูน่าเกลียดเนาะ เออ กางเกงมันไม่มีไงประเด็น คือเราทำทุกชุดเกราะยกเว้นกางเกงไดมอนด์นะ ก็เลยไม่มีกางเกง Netherite สักที ขอบคุณในความเมตตากรุณาอย่างสูงนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะฮะ การที่เราจะไปบุก Ancient City นั้น เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ อัปเกรดอุปกรณ์ให้มันดีงามพระรามแปดก่อนนะฮะ โดยการที่เดี๋ยวเราจะซื้อของ Villager นะ เพื่อที่จะซ่อมอุปกรณ์ที่คุณผู้ชมเห็นด้านล่างนี้นั่นเองนะ รวมไปถึงซื้ออาหารเพิ่มด้วยนะ และ torch สำคัญมาก อันนี้สำคัญมากนะฮะ torch นะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาเพิ่มเติมด้วยนะฮะ เพราะว่าเราจะไปบุกถ้ำ ถ้ำคืออะไร ถ้ำคือที่มืด ดังนั้นแล้วอุปกรณ์ที่สำคัญนั่นก็คือความสว่างนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค เดี๋ยว เอ้ย ทำไมยู ยูถึงหลุดมาได้ ทำไมยูหลุดมาได้อย่างไร <laughs> ยูหลุดมาได้อย่างไรนี่ เออ หลุดมาได้ไงเนี่ย งงเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาสอบอุปกรณ์กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เหล็กก็คือแบบ โอ้ เป็นเหล็กที่เหลือมาแต่ชาติปางก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเยอะแยะนะฮะ แต่ก็ ก็ ก็มีอ่ะนะ อ่ะ โอเค มาแรกของกันเลยดีกว่าจ้าได้จ้า จริงๆเราควรจะเอานี้ไว้อย่างนี้เนาะ มันจะได้แบบปลอดภัยกับชีวิตนิดนึงนะฮะ เผื่อแบบอยู่ดีเราไปเผลอตี villager ก็จบเฮเลยทีเดียวนะฮะ เออ สามงามง้างใส่ villager นี่จบเลยนะฮะ iron golem อยู่แถวๆนี้ด้วยนะฮะ มันจะเป็นปริปักษ์กับเราตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะ โอ้ย แต่ทำไม trident มันซ่อมเร็วจังเลยนะฮะ อ่า ซ่อมเสร็จแล้วคุณผู้ชม มันดีงามพระรามสิบจริงๆนะฮะ สำหรับฟาร์ม villager นะ ดังนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะ เป็นสิ่งที่แบบดีงามพระรามสิบเอ็ดกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ สรุปจะกี่พระรามกันแน่นะฮะ คือมีครบทุกพระรามแล้วนะ ต่อไปก็พระราม หนึ่งพัน นะฮะ เออ นะ พระราม หนึ่งพัน กันเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็ไม่ไหวนะ อาจจะเยอะไปนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า แลกเพิ่มได้ก็แลกเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการเก็บเลเวลกันนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นการเก็บสะสม Emerald ด้วยนะครับ เพราะ Emerald เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่ใช้ในการซื้อที่แบบ เอ่อ อย่างเช่นเราจะไปซื้อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปซื้ออาหารเนี้ยเราก็ใช้ Emerald ในการซื้อนะคุณผู้ชม ดังนั้นเราก็เก็บสะสมเวลกันด้วยนะฮะ รวมไปถึงว่าเก็บสะสม Emerald กันด้วย โอ้ยคุ้มค่าทุกนาทีเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยจังหวะนี้ทำอะไรก็คุ้มค่าไปหมดนะฮะ ดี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 งามจริงๆนะฮะ เหล็กก็ฟรีนะฮะ เหล็กก็มาจากทรัพยากรพวกมันเนี่ยแหละนะฮะ เออ นะ คือเรียกได้ว่ารีดไถมันใช้งานมันเต็มที่ทุกวิถีทางเลยทีเดียวคุณผู้ชม ดูน่าเศร้าเลยเนาะ อ่า butcher จ้า butcher butcher ไม่ใช่จ้า นี่คือ butcher ที่ฉันต้องการนะจ๊ะ โอเค เราก็ซื้อสเต็กมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซื้อเพิ่มอีก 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 เอาไปไหนละ อ้าว อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ ซื้อเพิ่มอีก ซื้อเพิ่มอีก อ่า ตุนเสบียงเอาไว้นะฮะ อ่า อยู่ได้อีกนานเลยแหละจังหวะนี้ โอเค เยี่ยมยอด very good นะฮะ แล้วน้องทำอะไรนะฮะ อ่ะ ตึ๊บ โอ้ น้อง น้องดูดเร็วมาก น้องดูดเร็วมาก น้อง น้องกินไวมาก คุณผู้ชมฮะ เราก็คิดว่าเราน่าจะเตรียมของเพียงพอแล้วใช่ไหม คุณผู้ชมมาช่วยกันดูหน่อยก็ได้นะฮะ นี่เลย นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไปเนื่องจากว่า Ancient City เนาะ มันจะมีสัตว์ประหลาดที่ตาบอดนะฮะ แต่หูมันดีมากเลย ดังนั้นแล้วเหมือนถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าวูพวกนี้จะช่วยกลบเสียงได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการ บุกเข้าไปด้วยนะ อันนี้คืออาหารสำรองนะ เพราะเราอยู่ใต้ถ้ำไง เราไม่ได้อยู่บนบกนะฮะ ดังนั้นอาหารนี่หายาก รวมไปถึงว่าต้นไม้ด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นแล้วครั้งนี้ก็เลยเตรียมไม้ไปค่อนข้างเยอะ ส่วนถ่านเนี่ยไม่ค่อยเตรียมไป เพราะว่าเราสามารถไปขุดเอาหน้างานได้อยู่ดีนะฮะ โอเค ส่วนที่ขุด Fortune ก็มีไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ดีงามพระรามแปด อ่ะ เดี๋ยวเราน่าจะพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะคุณผู้ชม ส่วนไปที่ไหนนั้นก็ยังไม่รู้เช่นกัน เออ จบ <laughs> กลับบ้าน จบนอนนะฮะ จังหวะนี้ไม่ต้องไปไหนละ คือท่านผู้ชมจำกันได้นะฮะ คลิปก่อนๆที่เราเคยไปสำรวจโลกกันมาเนี่ยนะฮะ ทางที่นี้เลยนะ ที่นี้ที่นี้ เออ คือเราก็ได้เจอกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ถ้ำต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวนะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็ลองไปทางนี้อีกทีนึงนะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินตามรอยเท้าตัวเองไปอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ คือถ้าจำกันได้ครั้งที่แล้วคือเราก็เคยไปทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปสำรวจโลกมากมายนะฮะ และเราก็จะไปทางนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อดูกันว่าเราจะเจอถ้ำที่เราต้องการหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันเนาะ แต่ก็ย้ำก่อนนะว่า Ancient City เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกๆที่นะฮะ คือมันมีเฉพาะบางที่เท่านั้นนะ Ancient City อ่ะ อารมณ์เหมือนกับแบบ Stronghold หรือว่าอะไรที่มันแรๆหน่อยนะฮะ เออ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นเลย ก็คือแบบ เออเป็น เป็นไอเทมหนึ่งที่ค่อนข้างหายาก ไม่ใช่ไอเทมเขาเรียกว่าเป็น structure หนึ่งค่อนข้างหายาก อย่างเช่น เอ่อ อย่างที่พูดไปเนาะ Stronghold รวมไปถึงพวกอะไรอะ End City อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Mansion เนี่ย Monument อย่างเงี้ย Ocean Monument นะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างที่จะหายากหน่อย ดังนั้นแล้วก็คล้ายๆกันฮะกับ Ancient City ก็ไม่ใช่ว่าทุกๆจุดใต้ดินเราจะมีนะฮะ มีเฉพาะบางจุดเท่านั้นนั่นเองนะฮะ แล้วคุณผู้ชม คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเลยเนาะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาตามหากันนะว่าจะเจอหรือไม่ แต่ที่แน่ๆนะฮะ เราต้องพยายามออกไปยังเขตที่ค่อนข้างไกลหน่อยนะฮะ คือเขาเรียกนะไปบริเวณที่แบบเรายังไม่เคยสำรวจเนี่ยนะ เออเป็นบริเวณที่แบบเปิด map ใหม่นะ เพราะว่า map เก่าเนี่ยมันน่าจะมีมั้ง แต่อาจจะมีไปก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ จะเจอวันนี้หรือไม่ หรือจะเจอใน อี พี ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันยาวๆเลยทีเดียวนะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องออกสู่ทะเลก่อนเพื่อที่เราจะได้ เอ่อ ค้นพบโลกใหม่นะฮะ อีกแล้วเดินทางทะเลอีกแล้ว เราจะไปสำรวจอะไรอีกแล้วหรอ ส่วน แอล เอ เนี่ยถ้าสมมติว่ามันตายตรงนี้ไปก็ปล่อยมันไปเถอะนะฮะ เพราะว่าหาประโยชน์จากมันไม่ค่อยได้เลยนะฮะ เออ นะ คือทุกวันนี้ก็คือให้มันถือไอ้เจ้าเนื้อหมูปิ้งไปนะฮะ ก็คุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะฮะ พอมันเจอหมูปิ้งตกปุ๊บก็คือมันก็รีบบินบินไปเก็บแล้วก็มาให้เรา แล้วถามว่าเราได้ประโยชน์อะไรหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องมีแบบ แอล เอ คอยติดตามตัวเราตลอดเวลาดังนั้นแล้ว ถ้ามันจะหายไปก็ไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นนะนะฮะ โอ้ย แอล เอ ร้องไห้เลยทีเดียวนะจังหวะนี้ ถ้ามันร้องไห้ได้จริงนี่น่ากลัวนะ เราจะวิ่งหนีเลยนะคุณผู้ชม เราจะวิ่งเป็นคนแรกเลยอะคอยดู <laughs> นะ น่ากลัวอยู่นะ ถ้ามันร้องไห้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย <gasps> น่ากลัว โอเคนะฮะ ตอนนี้เราเดินทางกันสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ก็คือปะการังนะ อ่ะ ใช่ อย่าลืมนะฮะ เรามี Lunar Client เป็นตัวช่วยที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีมณีสองแสงนะฮะ โอ้โห ยใต้ดินนี่แบบเรื่องจิ๊บจิ๊บนะจะมืดแค่ไหนก็มาเถอะโอ้ยใต้ดินนี้คือแบบมืดๆหรอไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเพราะอะไรมันมี Lunar Client นะฮะ brightness หนึ่งหมื่นนะฮะคือสว่างทุกมิติอะจังหวะเนี้ยคือไม่มีอะไรสามารถแบบมาทำให้มืดได้นะฮะยกเว้นแบบเอฟเฟกต์ตาบอดนะฮะเออนะเป็นไงล่ะคือรอบนี้ที่เรามั่นใจเรากล้าที่จะมาเออเขาเรียกว่าอะไรอะมาบุกถ้ำเนี่ยนะฮะก็ก็ก็เพราะการนี้เลยนะฮะเอ่อถ้ำนี้บุกได้หรือไม่เอ๊ะยัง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 ดีกว่ายังดีกว่าเออเดี๋ยวขอหาพิกัดดีๆลงก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีณที่แห่งใดบ้างนั่นเองนะคุณผู้ชมเออเอหรือว่าเป็นถ้ำนี้นะถ้ำนี้ถ้ำนี้เคยเคยหรือยัง เอางี้ดีกว่าเคยมาหรือยังดีกว่าอ้าวนี่ไงเคยมาแล้วนะเป็นน่าจะเป็นดินแดนใหม่ด้วยนะใหม่เติม S ด้วยนะเพื่อเพื่ออะไรใช่ไหมเออแล้วนี่ก็อยากรู้ตัวเองเหมือนกันว่าจะทำเพื่ออะไรนะฮะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ทำไปนี่คือดูไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะฮะ no เอ่ออะไรนะ no เอ่อ reason support แปลว่าอะไรไม่มีเหตุผลรองรับโอเคขอบคุณมากนะฮะเป็นการแปลที่ตรงตัวที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาโอ๊ยอัลปาก้าไม่ใช่โทษพูดผิดพูดผิดลามะลามะอะไรอย่างงี้นะเออเออเป็นแม่เหมือนไหมเหมือนไหมเออเหมือนเนาะ หรือว่าเราจะเป็นอัลปาก้าซะเองนะฮะไอ้แปลว่าเราน่ารักโอ้โหกล้าพูดนะ <laughs> นะโอเคคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยู่ดีๆนะฮะเดินทางไปเดินทางมาก็ได้พบกับหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะซึ่งเราก็สังเกตเนาะเอ๊ะเอ๊ะทัชโอ้น่าจะเคยมาแล้วนะฮะและที่จริงๆแล้วที่เราเดินทางไกลขนาดนี้เนี่ยนะก็เพื่อที่จะมั่นใจว่าเราออกจากเขตที่เอ่อเป็นเคยเป็นเขตที่ช้างเคย generate มาแล้วอะไรเงี้ยคือเขาเรียกอะไรนะเพื่อความมั่นใจว่าเป็นแบบจุดที่ยังไม่เคย generate แน่ๆอะไรเงี้ยนะฮะเราถึงเดินทางมาไกลขนาดนี้และการที่เราเจอหมู่บ้านที่เราเคยค้นพบในการสำรวจโลกครั้งก่อนแปลว่าและระบบกับพิกัดที่ที่เราอยู่ตอนนี้ด้วยก็น่าจะเป็นพิกัดที่ไกลพอสมควรแล้วนั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะลงถ้ำแถวนี้เลยนะฮะบังเอิญนะฮะ <laughs> มันมีถ้ำตรงนี้พอดีเนาะงั้นเดี๋ยวเราลงถ้ำนี้กันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเจอ Ancient City หรือไม่นะฮะเออโอเคอ่ะตอนนี้นะฮะเก็บอันนี้ทิ้งเถอะเนาะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเตรียมนะฮะสำหรับเรื่องของ torch ด้วยนะฮะเออเดี๋ยวเตรียม torch นิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่านะนะนะหรือเราควรนอนก่อนนอนก่อนเถอะเนาะอ่ะนอนก่อนนอนก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะการผจญภัยมีความเสี่ยงนะการผจญภัยอันนั้นการลงทุนนะฮะขอโทษ <laughs> นะเล่นอะไรเนี่ย โอเค โอ๊ย ตกเลยนะฮะ อ่า เราข้ามชั้นมานิดนึงนะฮะ เมื่อกี้เห็นรูอะไรหรือเปล่า เอ่อ รูอะไรเอ่ย ฮัลโหล จริงๆแล้วของจริงนี่มันมืดมากอะนะฮะคุณผู้ชม เห็นไหมมีค้างคาวด้วยนะฮะ มีค้างคาว มีค้างคาวนะฮะ อ่ะ โอเคนะฮะ แต่จริงๆมันมืดนะ เออ เพียงแค่ว่าที่เราเห็นมันสว่างเพราะ Lunar Client ล้วนๆเลยนะฮะ ขอขอบพระคุณ Lunar Client อีกครั้งหนึ่งด้วย โอ้โห โอยจัดนะฮะ <laughs> นะฮะ โอ้ยจากอีพิกซ่าทีนี้ก็คืออวยอวยเอาอวยเอาอวยเอานะฮะ อวยแทนอีพิกซ่าไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ เออ ถ้าเขาแบบจ้านี่ก็คือพร้อมจะเป็นเซลล์ให้เลยทีเดียวนะฮะ เออ ขนาดนั้นเลยนะ โอเค เดี๋ยวทำ torch เพิ่มนิดนึงนะฮะ เพื่อความสบายจิตสบายใจกับชีวิตด้วยนะฮะ เราจะได้แบบผจญภัยกันต่อได้อย่างสบายจิตสบายใจนั่นเองนะคุณผู้ชม มันไม่ใช่คำซ้ำเนาะ โอเคนะฮะ ตอนนี้คือเราไม่รู้เลยนะฮะว่าจุดไหนเนี่ยมืดบ้างนะฮะ ก็น่าจะมืดทุกจุดนะฮะ ถ้าพูดง่ายๆเนาะ เออ น่าจะมืดทุกจุดแหละนะฮะ โอเค เอ่อ ก็เป็นทางตันนะฮะ เป็นทางตันดีนี่เอง แต่พอ คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ พอมันมีความสว่างขนาดเนี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจอย่างหนึ่งอ่ะว่าแบบ คือเราไม่เจอ เราคือเราเห็นหมดทุกอย่างว่าแบบ monster มันอยู่ตรงไหน มีจุดไหน หรือว่ามีกับดักอะไรตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย คือ คือมันก็เป็นข้อดีที่เราเห็นทุกอย่างนะฮะ แต่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันที่ว่าแบบเราก็ไม่รู้ไงว่าจุดไหนมันมืดนะฮะ อย่างเช่น เออ นั่นแหละนะฮะ ซอมบี้เนี่ยเราก็เห็นนะฮะ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าจุดไหนมันมืดหรือมันไม่มืดเนี่ย มันก็ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียก็ได้มั้งนะฮะ โอเค ก็ได้ยินเสียง skeleton แถวๆนี้นะฮะ คุณผู้ชม แล้วมันก็ยิงแล้ว และมันก็หายไปไหนไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะฮะ สวัสดีจ้า spider จ้า สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี โอ้ my god นะฮะ อ่า เรามาเผยแพร่วัฒนธรรมไตรกันเถอะนะจ๊ะ โอเคนะ emerald นี่ไม่ต้องขุดก็ได้มั้งนะฮะ คิดว่าหาเอาหากินกับ villager น่าจะคุ้มกว่านะฮะ <laughs> นะ เออ ไม่น่าคุ้มนะฮะที่จะแบบมาหากับ เอ่อ ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราขุดแร่กันนิดนึงนะฮะ นิดนึง นิดนึง อ่า คือตอนนี้กลายเป็นคนเอาถ่านทันทีนะครับคุณผู้ชม เออ เออ นี่ชุดเกราะเราก็ไม่ธรรมดานะ รู้สึกเราจะเอาโล่มาด้วยใช่ไหมอ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพกมาด้วยนะฮะ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะพกมาหรือเปล่า พกมาปะ ไม่รู้แฮะ โอเคนะฮะ จริงๆแล้ว เออ การขุดแร่แบบนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่า monster จะตกใส่หัวเมื่อไหร่นะฮะ อาจจะแบบอยู่ดีมาฟาดหัวเราอ้วกตายนะฮะ ก็ ก็ ก็จบเฮเลยนะ จบชีวิต <laughs> นะ ก็คาดว่าน่าจะยังไม่มีตัวอะไรมาแถวนี้ใช่ไหม ใช่แหละ โอเค ต่อกันเลยนะคุณผู้ชม แล้วมันก็มีทางลงลึกไปนะฮะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งลงลึกสิพี่เอ้ยแต่ห้องมันก็กว้างเนาะ ห้องเหรอ อันนี้เรียกว่าห้องเหรอ เออ เรียกว่าถ้ำนี่ก็กว้างอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะเนี่ย ว้าว น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรหรือไม่นะฮะ อ่า จะมีแบบปีศาจโผล่มาหรือเปล่านะฮะ ยกเว้นไอ้ตัวนั้น อันตัวนั้นไม่เรียกว่าปีศาจนะฮะ เรียกว่าไอ้ตัวน่ารำคาญนะ ฮัลโหล คิดว่าเธอมีธนูคนเดียวหรืออย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า ตายซะแล้ว ว้าย ตายแล้ว อีอี โอเค <laughs> ขอโทษ เอ่อ โอ้ Glow Squid นะฮะอ่า squid เรืองแสงนะฮะต้องไปเก็บ ink sac มันสักหน่อยแล้วนะฮะ glow ink sac ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะสามารถทำให้ป้ายของเรานะฮะหรือการย้อมสีอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเรืองแสงได้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ดีน่าสนใจนะฮะซึ่งที่บ้านเราจริงๆก็มีนะฮะแต่ก็อยากจะได้อีกนะฮะเขาเรียกว่าความโลภไม่มีที่สิ้นสุดนะตายเลยอ้าวมันตายโดยที่เราไม่ต้องฆ่าแฮะเออดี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 เราก็ได้มาแบบฟรีๆนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้โอเคนะแล้วทำไมพี่ทำไม map มันเป็นอย่างนั้นล่ะทำไม map อยู่ดีเปลี่ยนฮัลโหล โอ้นี่คือเราเข้าสู่เขต Y ต่ำกว่าศูนย์แล้วนะคุณผู้ชมเข้าสู่เขต Deep Slate นะฮะอ่าคลาย slate กันนิดนึงอุ้ยนี่มันบล็อกใหม่นี่โอ้ยตกตกตกผิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะจ๊ะโอเคจ้ะสวัสดีจ้ะ skeleton จ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีเพื่อนๆเฮ้ยทำไม monster เยอะจังเลยเดี๋ยวก่อนฮัลโหล Epixa ต้องเข้าแล้วงานนี้นะฮะ epixa dot com นะฮะ Agent Epixa ต้องเข้าแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหไม่ไหวเลยนะฮะโอ้ยตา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 ยเอ้ย Agent Epixa มาช่วยรบหน่อยเร็วนะฮะคือคือเวลาไหนไม่คิดถึงนะคิดถึง Epixa ก็ตอนนี้นี่แหละคุณผู้ชมเนาะช่วงเวลาที่แบบเราลำบากกับการต่อสู้ monster เนี่ยนะฮะต้องต้องคิดถึง Epixa คนแรก <laughs> นะเออเอา Epixa เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการ วี วี พี พี วี เอ่อ พี วี พี นะฮะ person versus person เนี่ยเนาะเออแต่มันไม่ใช่ person มันเป็นเจ้าสิ่งมีชีวิตนะฮะที่อันตรายหน่อยนั่นเองแล้วว่าแต่เราจะขึ้นยังไงแล้วเอาที่ขุดดีๆไปขุดเนี่ยนะโอ้ยตายละโอ้โหนี่ไม่น่าเลยนะโอเคคือเราเห็นรูถ้ำอะไรมืดๆตรงนี้ด้วยนะ Bug Scout เนี่ยนะฮะก็คือเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันคือบล็อกอะไรนะ มันคือบล็อกอะไรนะไม่รู้แฮะโอ้ Sneak หนึ่งร้อย คืออะไรเอ่ยอะไรคือ Sneak หนึ่งร้อย คือฉันกด Sneak ไปหนึ่งร้อยครั้งไม่ใช่นะพูดเล่นฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีแวบปูบแกวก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 เอ้ยรู้สึกไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องส่งสัญญาณนี่นะลืมไปโอ้ไม่นะ darkness นะฮะโอ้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  darkness เลยเหรออ่ะเล่นอย่างนี้เลยเหรอปิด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 การโจมตีการการโจมตีนิดนึงนะคุณผู้ชมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยขอโทษชีวิตฉันมันวางแผนผิดพลาดเองเออโอเคเข้าใจละว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกอันตรายโอ้โอไอตัวข้างล่างนี้มันกำลังโวยวายนะคุณผู้ชมได้ยินเสียงปะเออเฮ้ยแบบนี้ยากอยู่นะแบบนี้ยากอยู่อ่ะเฮ้ยอย่างนี้ก็เล่นยากอยู่นะเนี่ยโอ้ย Ancient City นี่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ความคิดที่ดีอีกต่อไปนะคุณผู้ชมเราถอยทัพกลับทันไหม <laughs> เพราะว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างล่างนี้แหละนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่ตาบอดนะฮะแล้วก็ไวต่อเสียงมากนั่นเองนะคุณผู้ชม แค่เราแบบไปสะกิดเสียงมันหน่อยปุ๊บนะมันจะแบบโวยวายแบบเมื่อกี้นะก็ให้ Darkness กับเรานั่นแหละนะฮะคุณผู้ชม อันตรายมากนะเนี่ย น่ากลัวเหลือเกิน เอา เอาไงต่อ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าพอแค่นี้ยังยังกลับทันนะ เออ ถ้าเราไม่พอเนี่ยนะฮะกลับไม่ทันแล้วนะ โอเคนะฮะ เอาไงดี ค่อยๆย่องไปได้ไหม คือทุกการกระทำเนี่ยมันก่อให้เกิดเสียงหมดเลยนะฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเป็นต้น โอ้ อ่า ไม่พอใจอีกแล้วนะฮะ มันก็จะทำให้แบบโลกของเรามืดนะฮะ มืดมนนะฮะ เออ เนาะ โอเค เดี๋ยวนะ ขนาด Lunar Client ยังสู้ไม่ได้เลยเหรอ โหนี่มันก็เกินไปนิดนึงนะ คือเราก็คิดว่า Lunar Client จะทำได้ไง แต่ปรากฏ Lunar Client ก็ก็ทำไม่ได้นะฮะ ว้ายแย่จัง คือฉันไม่ชอบบล็อกนี้เลยอะ ขุดมันออกก่อนได้ไหม ขุดเลยนี่แน่ ขุดไม่ได้ด้วยเหรอ ขุดไม่ได้ด้วยเหรอ ขุดได้ขุดได้ขุดได้อ้าวเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมาแล้วเรา save เอาไว้หรือยังนะ เออเหมือนจะยังไม่ได้ save พิกัดนอนนะฮะแย่แล้ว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  นอนนอนนอนเผื่อตายนะฮะเผื่อตายเผื่อตาย โอเค respawn point set แล้วนะฮะคุณผู้ชม โอเค ตายแน่ๆตายตายตายนะฮะบอกเลยงานนี้ตายแง่ๆนะฮะซีแง่แก่แน่นอนนะ งานนี้ตายแน่ๆนะฮะลาก่อนโลกนะฮะพอดีว่าเอ่อทำการ save inventory เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮัลโหลเจ้ายักษ์สวัสดีจ้าเจ้า Warden ว้ายติดอ่ะว้ายติดติดว้ายว้ายน่าสงสารจังเลย <laughs> ว้ายติดหรอติดหรอว้าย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 น่าสงสารจุงเบยจุงเบยโอ้ยโอ้ยก้มขอโทษด้วยเหรอเฮ้ยมาดิแน่จริงก็มาดิฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันตายฉันก็เกิดที่นี่ฮ่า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 มาสิมาสิฆ่าฉันเลยฆ่าฉันสิแน่จริงก็ฆ่าฉันสิเออฆ่าฉันเลยฉันไม่ตายหรอกฮ่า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  เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยตายสิเมื่อไหร่จะตายเนี่ยหรือมันไม่มีวันตาย มันมีวันตายไหมเนี่ย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่ามันมีวันตายจริงหรือเปล่า เออ เราควรจะแบบ search Google ก่อนโอ้ยนี่ไงได้แล้ว เป็นการฆ่าที่แบบค่อนข้างโกง ไปในตัว นะฮะคุณผู้ชม อ่ะโอเค จบสำหรับหนึ่งภารกิจเหนื่อยมาก เหนื่อยมากไอตัวปีศาจเมื่อกี้ น่ากลัว จำได้ว่าเราได้ขุดบล็อกอะไรสักอย่างออกมาด้วยใช่ไหม เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราขุดอันนี้ออกก่อนได้ไหม catalyst นี่ไงตัวเร่งนะ catalyst แปลว่าตัวเร่งเนาะเร่งอะไรไม่รู้แหละนะครับขุดออกก่อน นะอันตรายอันตรายขุดออกก่อน บล็อกเซนเซอร์อะไรเนี่ยขุดออกก่อนเลยนะอันตรายมาก โอเคคุณผู้ชม เราก็เงียบๆหน่อยนะคุณผู้ชมเงียบๆคุณผู้ชมอย่าส่งเสียงสิ อ่า น่ากลัวเนาะ เออ ไอ้ Warden ตัวนี้นะฮะ คือ คือ คือแบบมันจะโผล่มาจากดินเลยนะ เอาจริงๆ น่ากลัวไหม น่ากลัวนะฮะ อ่า ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนเรื่องที่น่ากลัวให้เป็นเรื่องที่ไม่น่ากลัวจริงหรือไม่นะฮะ ไม่จริงแล้วนะคุณผู้ชม เราขอถอนคำพูดแล้วนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องจริง เราไม่สามารถทำได้นะฮะ เราก็กลัวเหมือนกันนะ เอาจริงๆ เออ เห็นไหมคุณผู้ชม Warden มันฆ่ายากมากเลยนะ ฆ่ายากพอๆกับ Iron Golem เลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คคู่คู่มือวิกิพีเดียสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม Search Google เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และก็ใกล้เวลาหมดเวลาของรายการของเราในวันนี้พอดีเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังคร่าวๆสั้นๆเลยนะฮะว่า Iron Golem มีทั้งหมด หนึ่งร้อย Health นะฮะ ก็คือเขาเรียกว่านะ มีเอ่อเอ่อหนึ่งร้อยหลอด เอ่อไม่ใช่หลอดอะคืออันเนี้ยเรียกว่า ยี่สิบ Health อย่างเงี้ย เออ นะ คือหนึ่งหัวใจมันคือสอง health อย่างงี้เนาะ อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า หนึ่งหัวใจคือสอง health นะฮะ แล้ว Iron Golem นะฮะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย health นะฮะ หรือมีทั้งหมด ห้าสิบ หัวใจนั่นเองนะคุณผู้ชม แต่เจ้า Warden ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ search Google มาแล้วช็อกเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม มันเขียนว่ามันมีทั้งหมด ห้าร้อย health <laughs> ไม่น่าละมันฆ่ายากเหลือเกินนะ มีตั้ง ห้าร้อย health นะคุณผู้ชม คือมันอึดมากนะ อึดกว่า Iron Golem ตั้งแบบ ห้า เท่าอ่ะ โอ้ฆ่ายากกว่า Iron Golem ก็ห้าเท่านะคุณผู้ชม แถมยังส่งพลังแบบพลังคลื่นเต่าของมันนะฮะ เออ พลังเสียงของมันเนี่ย แล้วก็แบบฆ่าเราได้จากระยะไกล โอ้ my god นี่มันอันตรายสุดๆไปเลยนี่นา ใช่ไหมเออ อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะ มีตั้ง สองร้อยห้าสิบ หลอดแน่ เออ ดังนั้นแล้วนะคุณผู้ชม คิดดีๆ ก่อนที่จะมาบุกที่นี่นะฮะ ถ้าอยากจะบุกที่นี่อย่าลืมนะฮะ เซตให้ของไม่หายนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเอาเตียงมานะ และรู้ตัวว่าคุณก่อเสียงดังเมื่อไหร่นะฮะ อย่าลืมรีบวางเตียงแล้วก็รีบ save พิกัดก่อนที่คุณจะตาย นี่คือคำเตือนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะแบบเสียโอกาสนะฮะ เออ เดี๋ยวจะต่อสู้กันแบบไม่สูสีนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็แต่ตอนนี้นะฮะ ก็หมดเวลาสำหรับรายการสาระยามเช้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาบุกตรงนี้ก่อน เอ่อ มาบุกตรงนี้ต่อนะ ขอทำใจแป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นพูดอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ